สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากช่อง YouTube นะคะ นางฟ้า Random of Love ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ แปด เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นวันที่ดาวพฤหัสย้ายค่ะ ก็เลยแบบ คือคิดอยู่นานแล้วว่าจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยแบบเพื่อที่จะแบบทำให้คนอื่นมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ปกติเราจะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ทำบุญทีนี้ เราเลยรู้สึกว่าเอออยากทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะที่แบบเออจะเป็นคลิปการดูดวงนะคะ ก็ดูดวงเกี่ยวกับความรัก ความรักในปัจจุบันอดีต แล้วก็คู่รักในอดีตชาติ คู่แท้ แล้วก็คู่บุญ คู่บารมี แล้วก็ ดวงทั่วไปค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่อะไรที่แบบมีขายตามท้องตลาด แต่จะเป็น ภาพนะคะ ภาพที่เราวาดขึ้นมาเองกับมือเรา แล้วก็ใส่ความรู้สึกเข้าไปตรงนั้นว่าแบบเออเราต้องการให้ดวง ที่แบบที่เราจะดูให้ใครอย่างเงี้ยออกมาเป็นแบบไหน เราก็จะใส่ความรู้สึกตรงนั้นเข้าไปในภาพอะค่ะ ค่ะ คลิปแรกนะคะจะเป็นการดูดวงรวมๆนะคะ เป็น Random of Love อี พี หนึ่ง ค่ะ เป็นดูดวงเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงทุกท่านที่เกิดในวันคู่ค่ะ วันคู่ก็คือ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด นะคะ ค่ะ เป็นคลิปแรกค่ะ ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะ สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันคู่นะคะ สิ่งแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นช่วง เป็นช่วงเวลาที่แบบ อืม ตอนเด็กก่อนเลย ตอนเด็กๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นภาพที่เราวาดนะ สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันคู่ตอนเด็กๆส่วนมากเลยนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นแบบคนที่เกิดมาแล้วหน้าตาดี แล้วก็จะแบบเด่น สมมติว่าเป็นลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลูกสาวที่เกิดจากความรักของคุณพ่อที่มีต่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกออกมาก็จะแบบเหมือนแบบเออคาดหวังว่าโอ๊ยลูกสาวบ้านนี้จะต้องออกมาแบบสวยอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็คือแบบสวยตั้งแต่เด็กเลย คือแบบสวยเลยอะไรเงี้ย น่ารัก เวลาแบบไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย ก็จะแบบมีแบบเพื่อนๆ หรือว่าคุณครู หรือว่าก็คือแบบ สมมุตินะ แบบสมมติว่ามีนักเรียนอยู่ ยี่สิบ คนอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่ามีคนเกิดวันคู่สักสามคน วันไหนก็ได้ค่ะในนั้นอะไรเงี้ย ก็จะแบบ รู้สึกว่า เอ้ย เด็กคนนี้จะเด่น ดูแบบ ดูแบบ ดูมีพลัง ดูแบบ ดูมี energy ดูมีออร่า ดูน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ประมาณนั้น ชีวิตในวัยเด็กก็ ก็คือสวยมาตั้งแต่เด็ก เด่นมาตั้งแต่เด็กส่วนมากอะนะคะ ใช่ ทีนี้พอช่วงเข้าสู่ช่วงเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมัธยมมหาลัยหรือว่า อ่า ช่วงเรียนนะคะ ใช่ ในกลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ย ก็จะเป็นดาวเด่นตลอด ใช่ แบบ อุ๊ย มีรุ่นพี่มาจีบ รุ่นน้องมาจีบมาชอบอะไรเงี้ย ตลอดเสมอ เสมอเลย ใช่ หัวกระไดบ้านไม่เคยแห้งนะ แบบช่วง ช่วงสาวๆเลยอะค่ะ ใช่ พอเข้าวัยที่แบบกำลังจะทำงานก็จะเป็น เป็นดาวเด่นอีกที่ออฟฟิศประมาณนั้นค่ะ ก็คือแบบ คือหน้าตาไม่ต้องสวยมาก แต่ก็จะมีพลังมี energy ที่แบบได้ ได้แบบจากบอส หรือว่าจากหัวหน้าแผนก หรือว่าแบบรุ่นพี่ในที่ทำงานก็จะแบบคอยแบบ treat คอย crazy คอยแบบ take care อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย น้องน่ารักจังเลย อย่างนั้นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามา เรามาเข้า เข้า topic ของ ของกิมมิคของเรื่องนี้ก็คือแบบตั้งแต่เล็กจนโตจนแบบว่าเป็นสาวจนแบบวัยกลางคนจนแบบแก่หรือว่าสิ้นอายุขัยเลย ลักษณะของคนที่เกิดวันคู่หรือว่าดวงของผู้หญิงที่เกิดวันคู่ก็อย่างที่บอกไปจะเป็นยังไงนะคะ ใช่ เริ่มจากเรื่องของการงานก่อน การงานก็คือถ้าสมมุติว่าได้เข้าในทำงานองค์กรไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากคือจะตั้งใจทำมาก ตั้งใจแบบไม่ใช่แค่แบบว่าแบบหน้าตาดีหรือว่าแบบบุคลิกภาพดีนะคะ คือตั้งใจจาก energy ข้างในเลย คือเป็นคนที่แบบบ้างาน ใช่ ถ้าทำอะไรแล้วต้องทำให้มันดี ถ้าเกิดว่าออกมาไม่ดีก็คือแบบจะไม่วางไม่ปล่อยมือแบบประมาณว่ามืดแค่ไหนฉันก็จะทำให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำออกมาแล้วต้องให้งานแบบมีประสิทธิภาพ เจ้านายประทับใจ เงินเดือนช่างมัน จ้างหนึ่งร้อย ฉันทำ หนึ่งพัน อะไรแบบนั้นเลยค่ะ ใช่ แล้วก็จะเป็นที่รักใคร่ในที่ทำงานหรือว่าในองค์กร ส่วนมากคนที่เกิดวันคู่ ถ้าสมมติทำงานข้าราชการหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ เป็นผู้นำใน ในองค์กรของผู้หญิงอะ ส่วนมากจะได้ขึ้นตำแหน่งเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ จาก จากแบบพนักงานธรรมดาจะไล่ step step ไปจนถึงผู้จัดการในวัยที่แบบเร็ว เร็วมากแบบ เออ ไม่เกิน สามสิบห้า อะไรเงี้ย ก็จะได้เป็นแบบผู้จัดการแบงค์แล้วอะไรแบบนั้นเลยอะค่ะ ใช่ ประมาณนี้นะคะ ด้านการงาน การงานคือดีอะ ดีเลย แต่ว่าส่วนมากอะก็จะถามว่าปัญหาเรื่องการทำงานไม่มีค่ะ แทบจะไม่มีเลย ส่วนมากทุกคนจะแบบยอมรับ เพราะว่าแบบเขามองจากงานคุณภาพงานที่ออกมาจริงๆ ใช่ ไม่ใช่แบบเฉพาะหน้าตาหรือว่ารูปร่างอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากคนที่จะได้ขึ้นตำแหน่งนี้เร็วๆ ก็จะมีบุคลิกรูปร่างที่น่าจดจำด้วย ใช่ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาในส่วนของเรื่องเสน่ห์ เสน่ห์ของคนที่เกิดวันคู่ค่ะ คนที่เกิดวันคู่ เสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามคือไม่ต้องพูดถึงเลย เอาแค่เพศเดียวกันนะคะ ส่วนมากแบบจะสังเกตได้เลย สมมติคนที่เกิดวันที่สอง สี่ หก แปด สิบ อะไรแบบเนี้ย ส่วนมากจะเป็นที่ถูกตาถูกใจของทอม หรือ <laughs> สาวหล่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เออ แล้วก็จะเป็น สมมติว่าในกลุ่มอ่ะจะมีผู้หญิงอยู่หกคนแล้ว แล้วมีคนที่เกิดวันคู่อยู่สองคนอะไรเงี้ย ก็คือแบบ แล้วถ้ามีคนเดินผ่านมาวิดวิวอะไรเงี้ย หรือไปเที่ยวผับอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบเล็งมาที่คนนี้เลยว่า เอ้ย คนนี้เด่น ฉันต้องจีบ ต้องอะไรเงี้ย คือถึงแบบไม่ได้สวยมาก แต่มันจะมีแบบเหมือนแบบ sex appeal หรือว่าออร่าแบบยั่วๆดึงดูดให้คนเข้ามาจีบมาขอเบอร์มาอะไรแบบเนี้ยเนาะ ใช่ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันคู่จะแบบมีแฟนเร็วมาก มีแฟนเร็วแบบเร็วกว่าเพื่อน สมมติว่า อ่า สมมติว่าแบบโสดเงี้ย จะโสดได้ไม่นานแบบจะมีคนมาต่อคิวรอ รอจีบ รอจีบเป็น step step เลย อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใคร ใช่ค่ะ ส่วนมากและถ้าคนที่เกิดวันคู่นะคะ ตัดสินใจที่จะแบบได้รักใครแล้วเนี่ย ก็คือแบบไม่พลาดเป้าอะค่ะ ถ้าเล็งว่าชอบคนนี้อะไรเงี้ย ก็คือได้แน่ๆ ใช่ อันนี้กล้า กล้า confirm และกล้าการันตีว่าสมมติว่าคุณนะ เอ่อ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณแบบโอเค สมมติคุณเกิดวันคู่อะไรเงี้ย แล้วคุณไปแอบชอบคนนึงที่เขาโสดอะไรเงี้ย คือต่อ ต่อให้เขาแบบ อะ ต่อให้เขาแบบไม่สนใจคุณหรืออะไรเงี้ย ถ้าเขารู้ รู้สักนิดนึงว่าคุณแอบชอบอะไรเงี้ย เขาจะเปิด เขาจะเปิดใจหรือว่าแบบยอม ยอมที่จะคุยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แบบนั้นเลย เขิน เขิน มีเรื่องอะไรอีก นอกจาก นอกจากเสน่ห์เนาะ เสน่ห์แล้วนะ ทีนี้ มาเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันคู่ ส่วนมากจะมีแฟนเร็ว มีแฟนตั้งแต่เด็กแบบ อะ มัธยม มัธยมแบบต้นแบบม.ม.ต้นปลายๆ หรือว่ามัธยมปลายไม่เกินเนี้ย ก็จะมีแฟนละ มีแฟนไวมาก แล้วก็จะเป็นความรักที่แบบ เป็นความรักที่แบบน่าจดจำของคนที่มาแอบชอบ มาจีบ มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นความรักที่ดี สมมุติว่าคุณมีความรักตอนม.ปลาย พอเรียนจบไปเลิกลากันไปอะไรเงี้ย พอมหาลัย พอแบบอยู่ในช่วงวัยทำงานที่แบบกลับมาเจอกันอะไรเงี้ย คุณก็จะเป็น เป็นที่จดจำของบุคคลเหล่านั้นที่เคยชอบคุณว่า เอ้ย เคยชอบคนนี้ ปิ๊งคนนี้อะไรเงี้ย ยังเหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ย ส่วนมากคือคุณจะดูแลตัวเองดีและไม่เปลี่ยนและคนที่แอบชอบคุณนะคะ ก็จะแอบชอบอยู่อย่างนั้น ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครแบบเออแบบให้เป็นแฟนหรือว่าเป็นคู่ชีวิตเป็นอะไรเงี้ย คือดวงของคนที่เกิดวันคู่ส่วนมากก็คือแบบมีคู่แน่ๆค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบไม่ได้แต่งงานไม่มีแฟนอยู่ที่ว่าคุณพร้อมกับช่วงจังหวะชีวิตตอนนั้นเวลาไหนที่คุณอยากจะแบบลงเอยกับใครอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ และ คู่ของคนที่เกิดวันคู่นะคะ ส่วนมากก็จะแบบว่า อันนี้กล้าพูดเลยว่าแบบถ้าคุณแบบ สวยมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนิสัยดีอะไรเงี้ยคุณจะเจอแต่แบบสายเปย์สายเปย์และตัวคุณเองก็คือเป็นเป็นสายเปย์ด้วย ใช่สายเปย์ด้วยหมายความว่าสมมติว่าคุณถูกใจใครอะไรเงี้ยคือแบบคุณจะไม่สนรวยจนก็คือชอบถ้าชอบก็คือแบบฉันให้เธอได้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นฝ่ายโดนเปย์อย่างเดียวคือคุณพร้อมเปย์ใช่ค่ะแบบนั้นเลย แล้วนิสัยคนที่เกิดวันคู่คือไม่ชอบแบบ ไม่ชอบให้โกหกถ้ารู้ว่าคบกับใครแล้วโกหกก็คือเหมือนแบบพร้อมจบแล้วก็ตัดจบทันทีค่ะแล้วก็ don't worry be happy คือแบบไม่สนใจเธอจะไป อะไรกับใครก็เรื่องของเธอคือ ทุกคนรู้ตัวอยู่แล้วว่ามีช้อยส์สำหรับตัวเองอยู่เสมอในใจว่าแบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาใหม่อะไรเงี้ย ใช่ มันเหมือนเป็นแบบจิตวิทยาในตัวเองว่าแบบเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแบบเลิกกับคนนี้ไปเดี๋ยวก็มีฉันก็มีคนมาจีบฉันสวยฉันมั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นล่ะค่ะไม่รู้ตรงหรือเปล่านะแต่ ก่อนที่จะดูดวงหรือว่าจะพูดอะไรเนี่ยจะนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ก่อนนะคะทุกคลิปหลังจากนี้คือแบบจะใช้พลังพลังในความรู้สึกแล้วก็สมาธิใช่ ทีนี้มาเรื่อง เรื่องอะไรต่อดี อืม เรื่องความรักไปแล้ว ทีนี้เรื่องของการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแล ดูแลความรู้สึกของคนที่เรารัก หรือว่าดูแลความรู้สึกของคนที่เราชอบ ถ้า ถ้าใครนะคะแบบ มาจีบผู้หญิงที่เกิดวันคู่ หรือว่ามาชอบมาปลื้มแล้ว เธอคนนั้นชอบคุณกลับอะไรเนี้ย ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่า ว่าเธอจะแบบไม่ซื่อสัตย์กับความรัก หรือว่าว่าเธอจะแบบไม่สนใจคุณ เธอจะสนใจ สนใจทุกรายละเอียดเกี่ยวกับคุณ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเธอจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองค่ะ เธอจะสนใจแม้กระทั่งคน คนรอบข้างคุณ ญาติพี่น้อง พ่อแม่ หรือว่าเพื่อนคุณอะไรอย่างเงี้ย เธอจะสนใจไปถึงตรงนั้นเลย ใช่ ส่วนมากผู้ชายคือแบบจะไม่ จะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไม ผู้หญิงที่เกิดวันคู่ทำไมจะต้องแบบ เหมือนแบบทำไมจะต้องแบบห่วงคนนั้นคนนี้รอบตัวอะไรเงี้ย นั่นคือนิสัยของเธอค่ะ สมมติว่าเธอรักคุณ เธอก็จะรักพ่อแม่ของคุณ รักพี่น้อง รัก สมมุติคุณมีลูกติดอะไรเงี้ย เธอก็จะรักลูกติดของคุณอะไรแบบนี้เลยค่ะ ใช่แบบนั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เสน่ห์นิสัยอีกอย่างหนึ่งของผู้หญิงที่เกิดวันคู่คือจะแบบว่าเก็บความรู้สึกเก่งมาก สมมุตินะคะว่า เธอทุกข์ใจเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่แต่ว่าภายนอกอ่ะเธอจะเข้มแข็งจะไม่ให้คนรู้ว่า เอ้ย เธอทุกข์อยู่ เธออยากระบาย อยากจะอะไร แต่เธอก็คือแบบเลือกที่จะไม่พูดไม่ระบายกับใคร เก็บไว้เองดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ น้อย น้อยคนมากที่จะแบบได้รับฟังเรื่องราวแย่ๆในชีวิตเธอ ส่วนมากเธอจะแบบไม่ทำให้คนแบบมีความทุกข์ คนที่รู้จักกับเธอจะไม่ จะแทบจะไม่ทราบเลยว่า เอ้ย เธอมีทุกข์เรื่องอะไร ทำไมเธอไม่บอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เก็บ เก็บความรู้สึกเก่ง แล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเอง ก็คือคนที่เกิดวันคู่จะมี มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ก่อน จะไม่เอาปัญหาไปให้คนอื่นเด็ดขาด นอกจากว่า มันแบบสุดจริงๆ สุดทางจริงๆ ถึงจะปรึกษา และคนที่ปรึกษานี่ก็คือไม่ใช่ใครอะค่ะ ก็จะเป็น คุณพ่อ คุณแม่ ใช่ หรือไม่ก็เป็นแบบเพื่อนที่สนิทจริงๆ คือจะไม่พูดอะไรเยอะแยะพร่ำเพ้อเรื่อยเปื่อยแบบ แบบ ประมาณว่าเว่นเวอร์กับทุกคน แต่จะเลือกพูด สมมติว่า โอ้มีเรื่องแบบไม่สบายใจหนักมาก อัดอั้นหนักมาก ก็จะเดิน เดินไปพูดกับแม่ ไปหาแม่เลยว่าแบบ โอเคแม่ มีเรื่องจะระบายนะ เรื่องอย่างนี้อย่างนี้ ก็คือแบบ โอเค จบ คุยแล้วจบ จะไม่มีแบบไปคุยกับเพื่อน ดึงเพื่อนมาฟังเยอะแยะไม่ใช่ค่ะ เขาจะเป็นคนที่เก็บเรื่องส่วนตัวเก่งมาก นิสัยของคนที่เกิดวันคู่คือไม่ชอบทำให้คนมีความทุกข์ ไม่ ไม่ชอบให้คนแบบ มารับรู้เรื่องราวที่แบบแย่ๆของตัวเอง ใช่ประมาณนั้นละค่ะ อืม แล้วก็ดูแลตัวเองคือแบบที่สุดอะ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่ผมยันเท้าเลยค่ะ แบบ อุ๊ย ตรงนั้นเป๊ะไหม ตรงนี้เป๊ะไหม ส่วนมากนะ ใช่ ส่วนมากค่ะ ถ้าเป็นคนที่แบบ คือไม่แต่งหน้า ไม่แต่งตัว ไม่อะไรเงี้ย ก็จะมีความสวยแบบ สวยแบบธรรมชาติ มีเสน่ห์แบบธรรมชาติ มี มีเสน่ห์แบบธรรมชาติไปตั้งแต่เด็กจนแก่เลยก็ว่าได้ค่ะ สวยตั้งแต่เด็กยันแก่ ใช่ ประมาณนั้นค่ะ นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ ดวงของผู้หญิงที่เกิดวันคู่ส่วนมากนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะแต่งงานเร็วมาก มีคู่เร็วมาก แล้วก็มีลูกเร็วมาก ใช่ค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นคือจะหย่าร้างหรือว่าจะมีคู่คนที่สอง คนที่สาม อะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเธอมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ที่เกิดมาเพื่อมีคู่ เกิดมาเพื่อ เป็นที่รักของทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปของคนที่เกิดวันคลี่นะคะ รอฟังด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube อืม นางฟ้า Random of Love ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ